อันว่าความตายนี่แขนคอทุกบัดย่างพี่น้องเอ๋ย ไผก็แขนอ่อนต้อนแขนไว้บ่วาง บ่มีทางปลดเปลื้องไผมันหมดทั้งโลกไผสิเถียงต่อสู้ไปได้แม่นบ่ฟัง อันนี้ขอให้พวกพี่น้องต้องหำเพิ่งคิดเบิ่งเด้อ ชื่อว่าความเจ็บตายหากขาดคิงเครื่องเนื้อ อันว่าอุบายพ้นความตายเฒ่าแก่ มีแต่ธรรมพระเจ้าองค์เหง้านอพุทโธหั้นแหล้ว คันความตายมาถึงแล้ว ถึงสิวอนเหนี่ยวน้อมขอไว้ก็บ่ฟัง ให้คิดเบิ่งแต่ครั้งปางเมื่อสัพพัญญูคราวเมื่ออานนท์พระเหนี่ยววอนขอไว้ พระจอมไตรเจ้าเทศนาเทศโปรด อานนท์สดสดให้น้ำตาย้อยยาวไหล วอนจั่งใดก็บ่ได้ถึงแก่ความตายก็จึงละบรรลัยขันธ์ห่างอานนท์ไปจ้อย พระองค์ว้อยว้อยขึ้นนิรพานมุมฟัง อรหังกัมมังพระองค์ตัดขาดแล้วบ่มีเอื้อเอาคืน อานนท์ขึ้นสะอื้นเพ้อปวงนำพระองค์ ทั้งปวงสงฆ์สาวกเวทนาลิ้นย่อย พากันก่อยใจให้นำพระองค์เป็นตาห่วงพี่น้องเอ๋ย คราวเมื่อสัพพัญญูเจ้าโคดมดับธาตุ กำปนาตแผ่นดินฟ้ากะหวั่นไหว ฝูงดอกไม้เดียรลาดลงมา ดอกมณฑาเมืองสวรรค์หลั่งลงบูชาเจ้า พระองค์สัตถาเล่าของเฮาดับชาติ โลกธาตุใหญ่กว้างสะเทือนฟ้าหวั่นไหว อานนท์ไห้หมดแฮงจนอ่อน ผ้าจีวรเปียกโม่ ดูข้าวบ่ฉัน ทางหากหลายวันแท้ แต่อานนท์ทนอยู่ น่าอีดูแท้ๆ คราวนี้ซ่างเป็นพี่น้องเอ๋ย คันว่าเฒ่าแก่แล้ว เนื้อเหี่ยวหนังยาน หูตาเสียก็บ่คือยังน้อย ตีนมือเส้า ตนโตเหลืองหล้า หน้าบ่เกลี้ยง หูนั่นบ่ใส ยามสิลุกย่างย้าย ยัวระยาดลีลา ขาแขนโขโงโงง งององอเงี้ยว บ่ได้แสนแพนหน้า โสภาคือเก่า ยามเมื่อเฒ่าแก่แล้ว แนวนี้หากสู่คน อันว่าความตายนี้กะสัตย์จริงเด็ดดิ่ง ตายบ่ได้เลือกหน้าไผแท้กะดังกัน บ่ว่าจัณฑาลเชื้อ หีนชนชาติชั่ว บ่ว่านายและข้าก็โดยด้ามดังกัน ถึงเป็นเชื้อชาติชั้นองค์เอกกษัตตา ถึงสิเป็นราชาครอบครองเมืองบ้าน บ่ว่าสิบใหญ่น้อย ฮ้อยหมื่นแสนพญา ผู้มีบรรดาศักดิ์ยศสูงบุญกว้าง หากจากไปล่วงนี้เสมอกันเกลี้ยงอ้อยห้อย บ่ตายใต้ลุ่มฟ้าหาได้แม่นบ่มี บางทีบิดามารดาเจ้า ตายไปจากลูกอ่อน เป็นกำพร้าอยู่ซ้อน ชาวบ้านเพิ่นกะหลายพี่น้องเอ๋ย เหตุนี้เฮาอย่าพากันไห้นำคนตายบ่ฮอนเกิด ไห้ต่อควายอีตู้ยังสิได้เฮ็ดนา อย่าได้พากันไห้นำงาช้างป่า ไห้ต่องาช้างบ้านยังสิได้ขี่คอ อย่าได้พากันไห้นำนาหนองของเพิ่น ไห้ต่อนาอ่องม่องยังสิได้เฮ็ดกินพี่น้องเอ๋ย คำว่าอนิจจังนั้น พระจอมธรรมว่าบ่เที่ยง ปินเปลี่ยนไปสู่มื้อ เริงล้วนเลื่อนลอย บ่ว่ากิจการใหญ่น้อย เวียกไฮ่นาสวน บ่มีแนวเที่ยงตั้งจีรังมั่นอยู่นาน คืออาหารกับข้าวของเฮาทุกเช้าค่ำ บางวันได้ลาบก้อย ลางมื้อแจ่วบอง ลางเทื่อฝนและฟ้าบ่มาหยาดห้วยฮำ มีแต่ลมวอยๆ ดานดินแห้งห้าว ลางเทื่อตกมาท่วม ไหลนองๆ ล้นท่ง ลางเทื่อบกขาดซ้ำ บ่มีน้ำท่อใหญ่ พี่น้องเอ๋ย อนิจจังสังขารา เป็นของบ่เที่ยง บัดเดียวค่อยเดียวเงี่ยง ข้างซ้ายข้างขวา เป็นแต่น่าอยากหัว สังขารเฮานี้ บ่มีอยู่กับที่ โยกย้ายกายไป จากปฐมวัยถึงการเฒ่าแก่ บ่มีแนวสิแน่คงอยู่ตามเดิม นับแต่มื้อสิเสริมความไปหน้า ต่างคนต่างตกอยู่ในระหว่างแห่งอนิจจา ตั้งแต่พระสัตถาโคดมล้ำเลิศ นับว่าท่านประเสริฐกว่านรชน ก็ยังบังคับตนร่างกายบ่ได้ จนถึงวัยกาลหน้า อนิจจาขับไล่ ย้ายจากวัยหนุ่มน้อย เลยค่อยเงี่ยงลง พี่น้องเอ๋ย บัดนี้แสนสลดแท้ สังขารสังเวช พะเล็งเห็นเหตุฮ้าย ภายหน้าลาใจ พวกที่วัยยังน้อย กาลสิมานับมื้อใหญ่ พวกที่วัยใหญ่แล้ว กาลหน้าผัดง่อมลง ไผบ่ยังคงมั่น ไผมันเสมอภาค บ่อยากพบอยากพ้อ ทางเว้นหากบ่มี ชื่อว่าอนิจจาสังขารนี้ ขับอินทรีย์ตีไล่ คันต่างคนต่างสิหัวหงอกล้าน หานเหี่ยวเหี่ยวยาน คันต่างคนต่างสิตาฟางทั่ว ขัวนัวน้ำเข้ามา คันต่างคนต่างสิหาไม้เฒ่าตำเข้าทั่วแผ่นดิน คันต่างคนก็ต่างสิได้ดันดันดิน ยามป่วยมาถึง คันต่างคนต่างสิโอยโอยคาง เมื่อเวรมาต้อง คันต่างคนต่างสิคางบอกว่ำ ศาลาธรรมเผาจี่ ยามสิลุกย่างย้าย เซล้มท้าวลง ต่างคนต่างสีมีส้มเศร้าเสียสันวรรณโศก คันต่างคนต่างสิคืนโคกค้อย ดอยไว้กะบ่ฟัง คันต่างคนต่างสิขึ้นโคกค้อย ดอยไว้ใส่ไฟ คันต่างคนต่างสิไล่ลาพ้องน้องนุ่งลุงอา คันต่างคนต่างสิไล่พ้อยพัด พรากไปคนกำ เอาแต่กรรมไผสร้าง เวรมีสินำให้ ได้ทรงชั้นฟ้าวิมานกว้างอยู่เย็นพี่น้องเอ๋ย ทุกข์นั้นมีหลายข้อ จารไนนับบ่ไขว่ เมื่อสิสังฮอมเว้า ลงให้เห็นง่าย ทุกข์กลายเป็นข้อเข้า มโนเศร้าตื่มลง ทุกข์เพราะความเจ็บท้อง ปวดแข้งหูตา ทุกข์เพราะกายาเจ็บ ปวดคิงเคืองแค้น ทุกข์เอาแสนเหลือล้น ความจนมาสู่ พี่น้องเอ๋ย ทุกข์จึงหมดบัด เบื้องเงินใช้กะบ่มี ทุกข์เป็นสินเป็นหนี้ติดเงินเพิ่นผู้อื่น ติดเงินพันเงินหมื่นบ่มีเงินสิใช้ พออยากไข้ป่วยตาย ทุกข์หลายทุกข์น้อยหนักเบาเอาอัง น้ำตาพังย้อยๆ เป็นข้อยเพิ่นผู้มี ยามหนาวลมพัดมากายแต่ละน้อย หนาวจ้อยฮอดหู ความทุกข์มันมาอู้เผาอยู่ในใจ พอปานไฟแสนดวง อังซวงบวมช้ำ มันมาทำต่อมาต้อง สมองเฟือนหัวสิแตก ทุกข์เพราะแลกเปลี่ยนซื้อ ถูกหามันหลุบ ซื้อของไปแพงๆ ผัดเราหลุบจมจ้อย มันก็จนจนแล้ว บ่มีแนวคิดต่อ ลงได้นั่งคอหม้องอนง้อ ผู้เพิ่นมีพี่น้องเอ๋ย ทุกข์เพราะอยากฮู้ท่อฟ้า จึงเที่ยวหาเฮียน อยากมีเงินคำ จึงเที่ยวจรไล่ค้า ทุกข์เพราะหาของเลี้ยง แลงงายบ่หยุดหย่อน ทุกข์นำปากและท้อง ขนเข้าใส่บ่เต็ม พี่น้องเอ๋ย ทุกข์เพราะทนทานสู้ ทำงานอาบเหงื่อ ทุกข์นำการก่อสร้าง หลายมื้อเหนื่อยมือ ทุกข์เพราะความอยากได้ บ่มีบ่อนเกณฑ์จบ ทุกข์เพราะความเจ็บเป็นสิกายมาถึงเนื้อ ทุกข์แต่เดิมดาตั้งในครรภ์ท้องแม่ กว่าสิคลอดออกได้เป็นน่าเวทนา บาดพญาสารสร้าง ปานพญาสรรสร้าง ตนต่ำทวารแคบ กว่าสิออกได้เกือบตายแท้ แค่ครรภ์พี่น้องเอ๋ย ทุกข์หนึ่งลูกตายเสีย ทุกข์สองเมียตายจาก ทุกข์สามพรากพี่น้องหนีไปไกล ทุกข์สี่ลงไปไทยค้าต่าง ทุกข์ห้าผัวเมียห่างปากัน ทุกข์หกไปนอนวันพรากพี่น้อง ทุกข์เจ็ดป้องหมูน้อยลงไปขาย ทุกข์แปดพ่อแม่ตายแสนคิดฮอด ทุกข์เก้าบ่มีเมียนอนกอด นอนอยู่คนเดียว ทุกข์ 10 ทุกข์เพราะเที่ยวหลงทางกลางค่ำ ทุกข์ 11 ทุกข์เพราะฝนตกห่ำทางฟ้าฮ้อง ทุกข์ 12 เพราะเจ็บท้องปวดบ่มียา ทุกข์ 13 ทุกข์ขาเป็นขี้หนอโม อันนี้เพิ่นว่าทุกข์บักใหญ่พี่น้องเอ๋ย ทุกโข ทุกขา อนิจจา อนัตตัง มีทั้งทุกขังภายในไข้บ่ม ทุกข์บ่มีผ้าห่มยามฤดูหนาว ทุกข์ผู้สาวทุกข์บ่มีคู่ ทุกข์เพราะอยู่ในที่ขัดสน เช่นอย่างพวกฝูงคนบ่มีเงินใช้ ทุกข์พวกไพร่พวกราษฎร ทุกข์เพราะจวนจนใจนายใช้ ทุกข์บักใหญ่ ทุกข์เจ็บทุกข์เป็น พี่น้องเอ๋ย ทุกข์เพราะเวรเคราะห์หลวงมาเข้า ทุกข์คนเฒ่าคางอู้คางโอ ทุกข์คนโซคนผอมคนแห้ง ทุกข์เพราะแบงก์ถูกหามันปลอม ทุกข์เพราะความถนอมเลี้ยงดูลูกเต้า ทุกข์เพราะพยาธิเข้าเจ็บป่วยโรคา ทุกข์บัดมรณาความตายมาสู่ อันนี้ทุกข์กว่าหมู่ในโลกโลกา พี่น้องเอ๋ย คำว่าสังขารนั้น บัญญัติขันธ์ต่างหาก เป็นแต่ธาตุสี่ตั้งประชุมเข้าต่อกัน คำว่าคนคนนั้นมีจริงสักแต่ชื่อ พี่น้องเอ๋ย เป็นแต่สมมุติเอิ้นกันเล่นว่าคน บาดว่าค้นหาคนอันแน่ จักอันใดเที่ยงแท้ เลยบ่ฮู้เหตุการณ์ ยามเมื่อสังขารม้างกระจายออกคนละทาง เลยบ่มีแนวเหลือ เปื่อยพังทั้งสิ้น อยากเป็นดินเป็นหญ้า สังขาราบ่มั่นแก่น บ่มีแก่นสิค้าง วางถิ่มใส่ขี้ดิน ตลอดหมดทุกสิ้นในแห่งตนตัว ไผอย่ามัวเมารัก จูบซมดมเกี่ยว พี่น้องเอ๋ย อันว่าในธรรมเจ้าองค์พุทโธมีมาก คนบ่อาจสิฮู้เห็นแจ้งสู่อัน ตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์แท้ ปันแปรมากยิ่ง ธรรมของจริงมากล้น สนยุ่งตั้งแต่ธรรม มันเป็นของลึกล้ำ กว้างใหญ่ไพศาล ไผมีญาณปัญญาจึงค่อยหวนเห็นฮู้ เฮาผู้ปัญญาปู้ ปุถุชนชาติต่ำ บ่ฮู้ธรรมลึกซึ้ง เห็นใกล้บ่ไกล เฮาจึงพากันได้ทำไปตามฮีต ผิดไปบ้างเล็กน้อย เห็นน้อยคอยตามพี่น้องเอ๋ย ไผบ่ตามธรรมเจ้าองค์พุทโธสอนสั่ง ทำล่วงเกินฮีตเข้า โบราณเฒ่าสั่งสอน จักได้เกิดเดือดร้อนในเมื่อภายหลัง ถึงซึ่งความหายนะเสื่อมสูญคุณแก้ว คันมันตายไปแล้ว อบายภูมิเป็นที่อยู่ นอนในหม้อแปดหู ไฟนรกห่อหุ้ม ความกุ้มห่อกาย มีแต่ความทุกข์ฮ้าย ฮ้อนเฮงติ่งเต็ก หม้อหูเหล็กหูทอง เลือดนองไหลย้อย บ่มีคอยคงถ้า สุขาสิบังเกิด มีแต่ทุกข์อ้อยต้อย ฮ้อยหมื่นคืนวัน เขาสับฟันทนทุกข์เวทนาบ่มีแล้วพี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าคนเฮานี่มียามดียามชั่ว เกิดมืดมัวห่อหุ้ม โทสะหุ้มมืดมน บางทีมีคนล่อเสียหาหวายให้หลงโลก บางทีโศกทุกข์แค้นมาแน่นอังมโน จนถึงโมโหขึ้น มึนเสียหรืออุบาทว์ วิวาทกันต่อต้าน หาญกล้าด่าเถียง น้อยก็เลยเกิดเรื่อง เคืองขุ่นสูนเสียว เที่ยวแต่หาบังวิพากันฟันบาง หมางเหม็นฮ้ายถึงตายก็มีมาก ก็เพราะหากบ่ได้ขันติไว้เล้าโลมพี่น้องเอ๋ย ความอดทนเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ แม่นสิเกิดอุบาทว์ คนด่าคนตี ก็ให้มีขันติอบรมข่มไว้ อย่าปล่อยเฮาให้เป็นไปตามความโกรธ มันจะเกิดโทษฮ้าย หมายฆ่าด่ากัน ผู้เพิ่นเป็นปราชญ์นั้นฮู้แห่งความจริง เพิ่นบ่ใยยินดีต่อตีแทงซ้ำ ถึงเขางำเจ็บแค้น ทำแทนบ่มีตอบ อดแต่ใจหน่วงไว้ บ่มีให้ล่วงเกิน เหตุนั้นเพิ่นจึงได้นามใส่ว่าขันติ มันเป็นสีของควรเครื่องประดับอันโก้แก่นักปราชญ์พี่น้องเอ๋ย ขันตี ขันตี ขันตีขันแตก ขันติอด ขันติอัด หมู่นี้ล้วนแต่ว่าขันติ ขันให้ดี มัดให้มั่น ให้สนขันสนขอด อย่าให้ขาดขัน อย่าให้ขาดแท้ ขันแก้บ่เอา ขันเข้า ขันเขา ขันเข้า ขันเฮาให้มันอยู่ ขันอดทนต่อสู้ให้เห็นฮู้หอมธรรม ขันต่ำ ขันต้อง ขันของ ขันขอก ขันเข้าคองพระเจ้า ขันเหล้าบ่เอา ขันเมา ขันบ้า ขันหมา ขันหมาก ขันลาเกถึง ขันขึ้นสู่บน ขันทน ขันไว้ ขันใจให้มันอยู่ ขันการงานให้ต่อสู้ เสร็จแล้วจึงค่อยเซา เป็นคนนี้ก็ยากยิ่งแสนถนัด ร้อนทอวนเวียนตายเกิดเป็นหลายชั้น บางทีนั้นเป็นสัตว์ชาติต่ำ บางชาตินั้นเป็นไก่เป็นกา เป็นหมูเป็นหมาเห่าหอนแลงเช้า อาศัยเหย้าเฮือนซานอยู่ บางชาตินั้นเป็นนกเป็นหนู เป็นปูเป็นปลาอยู่เนาในน้ำ เป็นหอยคันคันนาคนไต่ บางชาตินั้นเป็นยักษ์เป็นผี บาดหาบุญเฮามี จั่งได้มาเป็นคนยศสูงบุญกว้าง คันเฮาเป็นคนแล้ว คนดีคนชั่ว บางคนนั้นเป็นคนทุกข์ปัญญา บ่หวนหาทางบุญทางบาป ขนแต่ความหยาบช้าเข้ามาสู่โต บางคนนั้นปัญญาล้ำลื่นคน บางคนนั้นรวยทรัพย์รวยสินรวยเงินคำบ่จรจนไห้ บางคนนั้นจนทรัพย์จนสิน หากินแลงขาดเขินยามเช้า อาศัยข้าวขอทานท่านผู้อื่น มาสู่ลูกและเต้าของเฒ่าชั่วตายพี่น้องเอ๋ย คนมันมีหลายคนเป็นไปต่างๆ คนมันมีหลายอย่าง คนชั่วคนดี คนทุกข์คนมีสมบูรณ์พูนมั่ง ทางเงินทางข้าวของก็มาก บ่อึดบ่อยาก ช้างม้างัวควาย บางคนนั้นก็สวยสมทรงองอาจ บางคนนั้นก็ขาดรูปชั่วเลวทราม คนบ้าคนกาม คนผีคนปอบ คนลักลอบ คนลอบคนลัก หลอกซน ล้นเล่น คนมันมีหลายคนทั้งวากทั้งแหว่ง กรรมมันนำตกแต่งแจกให้เป็นไป คนต้องตกอยู่ในทางบุญและบาป ไผผู้ทำบาปรับบาป ไผผู้ทำบุญรับบุญ บ่มีเสื่อมมีสูญนำตกนำแต่ง กรรมมันนำแจกแบ่งมนุษย์มนา แต่งให้เกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นไปแตกต่างกันพี่น้องเอ๋ย